อ๋ออันนี้มันยังซุปเปอร์เคีย
ลูกเดียวกับนี้ลูกหนึ่งนี้ เผ็ดนะเผ็ดนะ
อยากกินซุปอ่ะซุปน้ำใหม่
อันนี้ก็เผ็ดนะลูก
ซุปน้ำใหม่
แย่งก็ตา
อันนี้เผ็ดนะ มันกินลวกผัก ลวกผักเยอะดีลวกผักไม่กิน พริก กระดูกมันนี่อ่ะ อันนี้อร่อย อ๋อนี่อร่อย อะไรค่ะ เล็กจ๋า ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะเมื่อคืนนี้พี่น้องโคราชน่ารักมาก เวทีหน่อยๆสนุกแล่นหลาย เผ็ด แล่น ภรรยาจะตกเวที จอมันยังหูจักอยู่ดอกย้ายบอกว่าระวังเด้อมันก็โอเค หน่อยมือเมารู้เรื่องอยู่ อีพ่อกับอีย่าดอนอยู่กรุงเทพฯ ไปยังไม่กั้ง
อันนี้ มันตายมั้ง
กั้งเต็มเลยเนี่ย
ถูกหาง มันสด
เนาะมันไม่ แซ่บเลย มันเหมือนปลาตายเลย วันนี้มื้อนี้อีหลาอยู่ขอนแก่นแล้วเด้อจ้า <laughs> เมื่อคืนนี่หลาอยู่ เมื่อวานนี่อยู่กรุงเทพ มื้อนี้สอดพอมาขอนแก่นแล้ว แล้วเขาก็เก่งพี่น้องเขาขี่รถนี่ เขาจะว่ามีอาการยัง
เปลี่ยนกันแล้วเนี่ย
ว้า เก่งมากลูกมึงเจ้าเบิ้ง มึงเจ้าเบิ้งทานังดู โดนๆยังเห็นเด้อเพื่อนน่ะ อ้าวออกแล้ว
เรื่อง โอ้ ตียังจะ จ้า
ที่ไรจะกินซุปนกมีเดี๋ยวซุปน้ำใหม่เดี๋ยวล่ะ
มันเผ็ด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  มันเผ็ดนะลูกมันเผ็ดมันเผ็ด เดี๋ยวหนูก็ร้องไห้เลย ร้องไห้ตามมา
กินไหมอยากได้บ่ ปิ้งหมู
เราไปหามะขามมากินกันไม่ย่อย
นั่งรถไหล
โอ้ยทานังกันไหนจิตไว้ไหม
เมื่อยก็เลย พ่อ
ผมนะ
เฮ้ย เจ้าเดียวกันไหมเนี่ย
นะ
เนี่ย
เร็วๆกัน
ทำอย่างเงี้ย
ไม่สะอาดเนาะ หน้าไอ้เซเว่นน่ะหน้าโรงเรียนนนตุน มันหุ่นนั่นมันตายแล้ว
อยู่คนเดียวนะ ทำไมไม่มาเลยร้านนี้เนาะ
ไม่ของยายมาซื้อไก่ให้ยาย
เนี่ย
อะไรนะ
วันอาทิตย์บอก เจ้าหยุด
วันนี้วันอาทิตย์
<laughs> น่ารักค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ย้ายกับเขามาเมืองหล่อนท้องจันทร์ นี่แหละว่าได้ไประยองเมื่อคืนเนี่ย เพราะว่าต้องแยกทางกัน เพราะว่าแม่แอนเรียนอยู่โคราช พ่อบอยเรียนอยู่ระยอง เหมือนนี่แหละก็ได้กลับมาบ้าน เลยต้องแยกมาพี่ เลยมาขึ้นเวทีน้ำแม่เมื่อคืนเนี่ยไปไหนลูก ล้างมือเหรอพ่อจ้า จ้าไปไหนอ่ะ ร้านนี้งี้เสียงประตูเปิด
ได้ดีกว่าไหม น้ำ
ข้าวใส่หน่อย ว้าวว้าว สายตา โอ้ยน่ะโอ้ยน่ะ เก่งมากลูกสาวเอ้ย สายตาเพิ่นไหมพี่น้อง ย่างมา นั่งมันเท้า